สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน PicsArt นะครับ แอปแอปนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เป็นแอปที่ดีมากๆนะครับ ในการออกแบบกราฟิกผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปดาวน์โหลดได้บน Play Store นะจ๊ะ อ่ะ กดเข้าไปเลย พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้เราทำอะไร อ่า เราก็สร้างงานเลยนะครับ ผมก็กดนี่ปุ๊บ กดมาปั๊บ ผมก็จะเลือกด้านล่างสุดนะครับ ซ้าย ผมจะเลือกกระดาษเปล่าๆมา ยังไม่ได้ใส่สียังไม่ได้อะไร แล้วก็เรามาเลือกที่เครื่องมือนะครับ ตรงนี้ ตัดรูป เพื่อที่เราจะปรับขนาดนะครับ ว่าเราจะเลือกเอาขนาดไหน อ่า เราจะเอาไปใช้ทำอะไร ทำปก Facebook เหรอ หรือโพสต์ Facebook หรืออะไรต่างๆ อ่า แล้วก็มี YouTube ปก YouTube ผมจะทำปก YouTube นะครับ ผมก็กดไป แล้วก็กดปุ๊บ จริงๆ ปก YouTube เราก็ไปโพสต์ได้ เราไปทำอะไรก็ได้นะครับ เขาไม่ได้จำกัดอยู่แล้ว อ่า แล้วเราจะทำอะไร ผมเอารูปภาพเข้ามาก่อนดีกว่า เพราะว่าผม อ่ะ อย่าข้อความดีกว่าก็ได้ ข้อความก่อนนะครับ ผมจะทำรับทำสปอต อ่า รับทำสปอต เครื่องหมายถูก อ่า ของเขาดีตรงนี้ที่เลือกฟอนต์ได้นะครับ เลือกฟอนต์ตรงนี้นะครับ เราเลือกปุ๊บเราก็เลื่อนเลือกนะครับ เราเลื่อนตรงนี้ก็ได้ อ่า ผมก็เลือกอันนี้นะครับ หรือว่าเราจะสามารถนำฟอนต์ภายนอกเข้ามาได้ด้วยนะครับ ง่ายเลย ปุ๊บ ใส่ฟอนต์แล้ว เอ่อ ใส่ตัวหนังสือแล้วนะครับ เดี๋ยว เราก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ให้เรากดที่ตัวหนังสือทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่นี่ด้านล่างนี้นะครับ เราก็เลือกว่าเราจะใช้อะไรบ้าง เราจะเปลี่ยนอะไรนะครับ อ่ะ พื้นขาว สี สีผมจะเอาสีอะไร ชอบการเดียน เลือก อ่ะ ลองตามจินตนาการของเรานะครับ ว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรยังไง เราก็ลองได้ สีเขียวไม่ชอบ เราก็สีแดง แดงแบบไล่ส้มหน่อย ปึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บ สวยเลย ตอนนี้ก็สวยแล้วใช่ไหมครับ ครับทำสปอต ข้อความต่อไปเราคัดลอกออกมาเลย เพราะว่าเราไม่อยากไปทำสีไปทำฟอนต์ใหม่ เห็นไหมครับ คัดลอกมา ก็กดสองทีเข้าไปแก้ไข โฆษณา ฟึบ เห็นไหมครับ ใส่อะไรอีก สำเนาออกมาอีก ผมจะใส่ราคาถูกนะครับ ใส่เครื่องหมายตกใจให้ด้วย เรียกไม่ถูกนะครับ เครื่องหมายอะไรไม่รู้ ฟึบ อ่า มันก็ยังไม่ มันก็ดูดีอยู่นะครับ แต่เราก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ เราก็เพิ่มภาพถ่ายนะครับ จะใช้ ลูกชายเป็นพรีเซนเตอร์ ใช้รูปนี้ดีกว่า รูปนี้ อ่า เรากดทีนึงแล้วนะครับ เราเลือกแล้วใช่ไหม เราก็เพิ่มด้านบนนะครับ มาอย่างนี้มันก็จะไม่สวยนะครับ ถ้าเรา แอปนี้ดีตรงที่ว่าเราไดคัตง่ายนะครับ ดูนะครับ ผมจะลบพื้นหลังนะครับ ผมก็แค่เลือกด้านล่างนี้นะครับ remove บี จี แล้วก็กดที่ลบพื้นหลังนะครับ ฟุบอ๋อ เห็นไหมครับ กลับด้านได้ด้วย เราจะพลิกหมุนกลับด้าน นี่ นี่ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกชายผมนะครับ ฟืบ พอผมถ่ายมาแค่นี้ ผมก็ต้องทำให้แหมมันเข้ากรอบอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวหนังสือเราเราค่อยเลื่อนออก นะจ๊ะ สีดูมืดไปเราก็ปรับได้นะครับ ปรับตรงสีนี่ปึ๊บ แสงสว่างฟืบจะเอาขาวแค่ไหนนะครับ อ่า อันนี้ขาวเวอร์ไป เห็นไหม ใช้ได้ อ่ากดถูกปึ๊บ อ่า ฟืบ ข้อควรระวังก็คือเวลาเราทำอยู่เราอย่าไปกดถูกด้านบนนะครับ เพราะมันจะเป็นการเซฟ แล้วเราจะแก้ไขตัวหนังสือไม่ได้นะครับ อย่ากดนะครับ ให้ไปกด ตัวอื่น เวลาจะไปไปติ๊กตัวอื่นอะไรเงี้ย นะ ลองเล่นดูนะครับ มันผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรใช่ไหมนะให้เราแบบ มาทำใช้งานเป็นเลยก็ไม่ได้นะครับ ตามจินตนาการตาม ความชอบของเราเลยเราก็ออกแบบเล่นไปผิดพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่อันนี้เริ่มดูดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แว่นให้ลูกชายนะครับ ผมก็กดที่สติกเกอร์ แล้ว ล่าสุดอ่าผมจะดูว่า ผมเคยดึงแว่นไหม นี่ไงแว่น ฟึบ ใส่แว่นให้ลูกชายนะครับอุ้ยอ่าขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ใส่แว่นมาเฟียให้ด้วยอ่า ผมชอบตรงเขามีเครื่องมืออะไรให้ใช้เยอะนะครับ ง่ายกว่าใช้คอมเยอะ เพราะว่าทุกคนมีมือถืออยู่แล้ว ออกแบบได้แบบสามารถเอาไปสั่งปริ้นได้เลยนะครับ สั่งปริ้นร้าน อ่า inkjet ได้เลยนะครับ แค่เรารู้ขนาดว่าเราต้องทำขนาดภาพเท่าไหร่ นะครับ หล่อแล้ว ยังไม่ค่อยตรง อ่า นิดนึง อืม ค่อยๆทำไปนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูแล้ว อ่า ทำได้เลยนะครับ ก็คือนำทำได้จริง เนี่ย ทำแบบผมเนี่ย นะครับ โอเค ใส่แว่นเรียบร้อยนะครับ ก็ยังขาดพื้นหลัง อ่า พื้นหลังเราจะทำยังไง เพิ่มภาพถ่ายนะครับ กดตรงนี้ นี้ ค้นหาครับ อ่า เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะใช้ ผมก็จะพิมพ์มั่วๆไป อ่า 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 สกายก็แล้วกัน ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ อืม สกายยังพิมพ์ไม่ถูก <laughs> S Sky Sky S K Y เออ น่าจะอย่างนี้ sky background ท้องฟ้านะครับ เอาอันนี้ละกันสวยๆ กดเพิ่มครับ แล้วก็จะใช้เวลาโหลดนานนิดนึงนะครับ อืม แล้วแต่เน็ต แสดงว่าวันนี้เน็ตผมแรง ขยายออกมา แล้วก็เลื่อนลงครับ ด้านบน เลื่อนลง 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 เห็นไหม เขาก็จะไปเป็น background ให้เราแล้ว เราขยายให้เต็มหน่อย ปึ๊บ เล็งดีๆ ให้ตรงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะก๊อปมาอีกหนึ่งอัน เพื่อที่จะใส่เบอร์โทรนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปลี่ยนสีนะครับ เพราะว่ามันจะซ้ำกับ ไอตัวนั้นเกินไป อ่า ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ปึ๊บ ปึ๊บ เขียวแบบอมเหลืองหน่อย เห็นไหมครับ มันมองไม่ชัดใช่ไหม เรามาเปลี่ยนเส้นขอบตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำ เห็นไหม หรือสีอื่นก็ได้ ขยายให้เพิ่มได้ โอเค นี่สวยแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ สามารถเอาไปใช้งานได้หรือว่าเราจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเราก็ใส่ได้ เราใส่แสงให้เขาได้ตรงนี้นะครับ ใส่แสงให้ตัวหนังสือได้ หรือว่าเราจะเอาแสงไปใส่ตรงไหนนะครับ ปรับแต่งหมุนขยายใหญ่อะไรได้หมดนะครับ แสงเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เห็นไหมครับ สวยแล้ว ผมเพิ่มภาพถ่ายอีกนะครับ เพราะว่า ปึ๊บ ใครไม่ถนัดที่จะใช้นี้ใช้แอปนี้นะครับ ก็สามารถแค่นำรูปมาไดคัตอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็เอารูปที่ไดคัตแล้วไปใช้ใน โปรแกรม Photoshop กับ Illustrator ได้นะครับ ใส่โลโก้หน่อย เดี๋ยวเขาจำไม่ได้ นี่ แล้วก็ซูมได้นะครับ ซูมเข้าไป จัดตำแหน่งปรับอะไรได้หมดนะครับ แค่ใช้นิ้วสองนิ้ว ซูมเข้าไปปกตินี่แหละนะครับ ค่อยๆฝึกดู ทำชำนาญแล้วก็สบายนะครับ ผมเคยทำผ่านโปรแกรมนี้แล้วส่งงานส่งลูกค้าไปก็หลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะครับ พวกออกแบบอะไรแบบนี้ เพราะบางครั้งเราไม่ได้อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ นะครับ สวยงามนะครับ อ่ากดเราพอใจแล้วเราก็กดถูกต้อง ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็กดตรงนี้ นะครับ เซฟนะครับ แนะนำให้เป็น พี เอ็น จี นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่ ชัดสุดแล้ว ขนาดเราก็ปรับตรงนี้ได้หรือว่าเราจะตามนั้นเลยนะครับ บันทึกครับ เรียบร้อย อ่า เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ฝากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดอะทิดด้วยนะครับ สวัสดีครับ